รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนเกิดเป็นคนไทยต้องไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะคนสงขลาหาดใหญ่ยามนี้นะ <laughs> จะบอกให้
พวกเราทุกคนเป็นลูกหลานชาว
สงขลา
หนุ่มเอ่ยปักใต้หัวใจมันเศร้าเจ็บปวดรวดร้าวเอ้ยในดวงใจ
เรารักจังหวัด
สงขลา
บรรยากาศของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายามนี้ยังเป็นเรื่องของการฟื้นฟูภายหลังภาวะน้ำท่วมได้ผ่านพ้นไป
หาดใหญ่ยามนี้ความรักยังมีมากมาย
คนเดือดร้อนเยอะถึงเนี่ยตัวถ้าคิดว่ายังไงผมช่วยอะไรช่วยคนกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มขาขายหลดคงหลดเข็นแม่ค้าแม่ขายอะไรเนี่ย คนพวกเนี้ย เพราะเขาหมดตัวแต่ชาวบ้านเขาหมดตัวนะแต่ถ้าให้แจกหม้อข้าวหม้อนี้น่าจะไม่ไหวไม่ตัวถึง แต่คนกลุ่มนี้ก่อนเผื่อได้ทำอาหารขายชาวบ้านทำให้ดูแลสังคม
ภาพขยะที่ถูกขนมากองไว้หน้าบ้านภาพพี่น้องในบ้านชะล้างทำความสะอาดภาชนะอุปกรณ์ต่างๆในบ้านที่ยังพอใช้ได้
รักจน หมดใจ สัญญารักใคร
ปัจจุบันนี้รายได้มาจากไหนอะ
เบี้ย
เบี้ยเอาเบี้ยคนแก่ใช่ไหมพกลอย
700
700ถึงต้องคนกับปันเท
คนหนึ่งแควนคนได้600ผมเบียปลากันแล้วกุ้มไป ได้1,000 กว่าบาทแต่ก่อนได้ปักตอนนี้หยุดแล้ว
เชื่อว่าหลายคนเครียดเพราะไม่เคยเจอกับภาวะอย่างนี้มาก่อนทั้งชีวิต
ลงมาดูพื้นที่พี่น้องในเขตโคกสมานคุณหรือว่าเขต8ริมทางรถไฟพี่น้องก็ยังล้างบ้านล้างข้าวของในบ้านกันอยู่ขยะน้ำท่วม 100% แล้วเหลือขยะพี่น้องเอาใส่ถุงดำไว้หน้าบ้านเพื่อให้เทศบาลเขาเก็บประจำวันผมเดินถามส่วนมากก็หมดเรื่องหมดตัวเรื่องของใช้ในบ้านต้นเดือนมกราจะหาเตาแก๊สถังแก๊สมาให้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนได้เดินอาชีพต่อรถเข็นจะให้ตอนนี้สรุปจำนวนอยู่เพื่อฟื้นอาชีพให้เขา
แต่อีกหลายคนที่ใจแข็งพอก็ตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้กันต่อไป
เอาคนเมืองใต้เอาไปกอดอก ก็เหมือนได้หมอนไว้นอนแนบอก อย่ามาขี้หกฉันก็แล้วกัน
สิ่งที่ช่วยได้คือการเดินทางเอารถตุกๆมาช่วยใน1เดือนแรกมกรา 90% 90% น้ำท่วมรถลาเดินทางก็ลำบากก็เลยเอารถตุกๆเนี่ยมาช่วย รถตุกๆมาช่วยขึ้นฟรีจะไปโรงเรียนไปวัดไปโรงพยาบาลเนี่ยก็มีรถตุกให้อยู่นะครับ
ภาวะอย่างนี้ไม่เกิดกับใครก็จะไม่มีวันรู้ว่ามันสาหัสเพียงใด
ช่วงนี้ให้สจ.ในพื้นที่มาดูแล้วผมก็มาดูด้วยตัวเองเรื่องขยะก็น่าจะดีขึ้นเยอะก็เหลือขยะในครัวเรือนที่จะออกมาแต่ว่าโดยสภาพทั่วไปเขตนี้ท่วมมิดหลังคาถ้าเป็นบ้านชั้นเดียว แต่ถ้าเป็นบ้าน2ชั้นก็เกือบถึงชั้น2เนี่ยนะ หรือว่าบางบ้านก็ถึงชั้น2ถ้าระดับมันต่ำ
แต่ผู้บริหารเมืองที่อาสาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาก็ต้องไม่หนีหน้าจากเขาต้องอยู่เป็นเพื่อนเขา
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่หนีน้ำขึ้นบนหลังคา
การเยียวยาของภาครัฐ
9,000 ก็ได้ 100% เลยนะรัฐบาลช่วยซ่อมแซมบ้านเขาก็คอยกันอยู่น่าจะได้รับเงินเร็วๆนี้ไม่เกินเดือนมกราน่าจะได้เงินกู้ฟื้นอาชีพเงินกู้รายละ 100,000 เนี่ยนะ ก็น่าจะ ไม่ใช่หน้าแหละคือครม.รัฐบาลอนุมัติแล้ว
เราจะทำให้จังหวัดสงขลาดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำให้สงขลาเจริญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สรุปให้ดีๆพานี่ว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านของคติในหนังจีนยังเป็นจริงอยู่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เขามาช่วยเราที่หาดใหญ่สงขลานะขอบคุณครับหน่อยครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หาดใหญ่ใครๆก็รู้จักพี่น้องที่รักเคยมาเที่ยวกันมาให้ ไปครั้งหนึ่งต้องมี2 3 4 งาย เพราะทุกคนติดใจหาดใหญ่แดนใต้เรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่อง 5 กดเลข 5 รายงานมาจากอำเภอหาดใหญ่ในภาวะฟื้นฟูอยู่ขณะนี้สงขลานา <laughs> จะบอกหาย
หาดใหญ่ ใครๆก็รู้จักพี่น้องที่รักเคยมาเที่ยวกันมาให้ ไป